ที่ผู้หมวดชี้แจงคุณพัฒนพงศ์ไปได้ยินชัดเจนในส่วนนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ตั้งแต่ผมจำความได้ ผมยังไม่เคยเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยเลยครับ
ก็คือเราบอกว่าตั้งแต่จำความได้เนี่ยเราไม่เคยเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยเลยไม่เคยทำธุรกรรมกับทางธนาคารกรุงไทยเลยถูกต้องไหม
ใช่ครับ ไม่ ไม่มีครับ
มีการเปิดใช้งานเมื่อวันที่สิบสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ธนาคารกรุงไทยสาขาโรบินสันสุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีผมก็ไม่เคยไปครับ
ผู้หมวดก็เลยติดต่อหาคุณพัฒนพงศ์นะครับที่เรียกตัวเข้ามาชี้แจงในส่วนนี้กับทางพนักงานสอบสวนก็คือนะครับตัวเราเนี่ยเกี่ยวข้องยังไงกับนายสามารถและทำไมนายสามารถถึงได้มีสมุดบัญชีธนาคารนะครับที่เปิดภายใต้ชื่อเราไว้ในครอบครองนะครับ
ครับผม
ในส่วนนี้ตัวเราสามารถเดินทางเข้ามาได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
ถ้าตัวเราบอกว่าอะไรนะครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ขอสาเหตุและเหตุผลครับเพราะตรงเนี้ยนะครับมันสำคัญกับตัวเราทำไมเราถึงเดินทางเข้ามาไม่ได้ครับ
ผมอยู่ไกลครับ ไม่มีตังค์เดินทางครับ
อ๋อ